สอนตนให้ดีก่อนแล้วจึงสอนคนอื่น สุขที่ยิ่งใหญ่หาได้ที่ใจเราทำดีไว้แล้วก็ไม่ต้องกลัวโลกหน้า จิตใจดี คิดดีคงดีนะ พูดดีมีคนรักมากมายเหลือก็ทำดีได้ดีไม่เหลือเฟือไม่ควรเบื่อทำดีทุกทิศทาง หากรู้ว่าทุกข์จงรีบปลดลงให้เร็วขนองนักมักพินา ประมาทนักมักชิบหายเห็นแก่ตัวพาตัวมัวมองทำมักง่ายเท่ากับทำลายสิ่งที่ทำ ร้อยปีฝันไม่เท่าหนึ่งวันทำจริงถอยหนึ่งก้าวก็เห็นทะเลที่กว้างขึ้นน้ำมันที่ไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุกความเพียรถ้าไม่ถึงที่สุดก็ไม่สำเร็จ ก็ไม่สำเร็จ ไม่มีอะไรเลยไม่ใครเบียดเบียน ใจที่คิดลบไม่เคยส่งผลในชีวิตบวกเขาชังเราอย่าเขาชังต่อ พูดดีมีคนรักมากมายเหลือก็ทำดีได้ดีไม่เหลือเฟือไม่ควรเบื่อทำดีทุกทิศทาง หากรู้ว่าทุกข์จงรีบปลดลงให้เร็วขนองนักมักพินา ประมาทนักมักชิบหายเห็นแก่ตัวพาตัวมัวมองทำมักง่ายเท่ากับทำลายสิ่งที่ทำ